พี่สาว ท่านกำลังสงสารเสี่ยวป้ออยู่ใช่ป่ะ นั่นสินะชีวิตของข้ามันอาภัพนัก
ใครสงสารเจ้ากันล่ะ
ฮะ
ในเมื่อมีแค้นใหญ่หลวงเช่นนี้
ฮะ
ทำไมเจ้ายังรับใช้มันอีกควรจะฆ่ามันถึงจะถูกอะ
เออฆ่าเขาเหรอ ฆ่าเขาแล้วแล้วแม่ข้าล่ะ เสี่ยวป้อตายแล้วท่านแม่ก็คงจะไม่รอดอ่ะก็ทำให้ท่านแม่เดือดร้อนไม่ได้หรอกนะ ฮะ ไม่พูดล่ะ
เร็วเข้าเร็วเข้าไปเร็ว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 
เอาเร็วเร็วทางนี้ทางนี้เราเข้าตามมาตามมา
ไปเร็ว ทางนี้ทางนี้
เร็ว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 
มาเร็ว
พี่สาวรีบหนีไปเถอะราชองครักษ์ของฮ่องเต้มาแล้วเจ้าสู้พวกนั้นไม่ได้หรอก
เจ้าไม่อยากให้ข้าถูกจับหรอกเหรอ
ทำไมข้าต้องอยากให้เจ้าถูกจับเล่าดูเจ้าร้องไห้เสียใจขนาดนี้คงจะมีความทุกข์ใจใหญ่หลวงแน่ๆเลย พี่สาวเจ้ารีบไปเถอะองครักษ์ของฮ่องเต้มีเป็นร้อยนะเจ้ารีบขนเถาวัลย์หนีเข้าป่าไปก่อนเถอะ
ข้าจะไม่ลืมเจ้า
เร็ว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 เอาเอาเอานั่น
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเข้าเร็ว
กุ้ยกงกงนี่
คุยกง
กุ้ยกงกงทำไมเป็นไรนะ
ท่านท่านไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรนะท่านกง
นั่นเนี่ยหาเจอจนได้นะเอากงกงเอากุ้ยกงกงเอาไปไหนแล้วกุ้ยกงกง
ฮะ ฮะ เอาเดี๋ยวคุยกันกงคุยกันกงเดี๋ยว
กุ้ยกงกง
คุยกันก่อนสิ
ทูลฝ่าบาท ไปเออ นายกองค่ายเฉียนฟง คิดก่อการกบฏ จะลอบสังหารกระหม่อม กระหม่อมจึงได้จัดการสังหารมันไปแล้วในป่า โดยไม่ได้กราบทูลฝ่าบาท ขอฝ่าบาททรงประทานอภัยด้วยพระยาข้าฝ่าบาท
กุ้ยกงกง องค์หญิงถูกกักบริเวณมาสามวันแล้ว ทั้งฮ่องเต้และฮองเฮาต่างไม่ยอมพบนาง
พี่สีเชี่ย ถึงเจ้าจะมาบอกกับข้าแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกข้าช่วยอะไรเจ้าไม่ได้
กุ้ยกงกง ท่านไปขอร้องฮ่องเต้หน่อยสิ
ฮ่องเต้เหรอ ฮ่องเต้ก็ไม่ยอมพบข้าเหมือนกันข้าไม่ได้ไปห้องอักษรมาสามวันแล้วนะ
กุ้ยกงกง
ฮะ
ท่านพูดจริงหรือเปล่า
โธ่พี่สีเชี่ยข้าจะหลอกเจ้าทำไมล่ะข้าไม่ได้เงินสักหน่อยจริงมั้ย
กุ้ยกงกง
ฮะ
งั้นท่านไปคุยกับองค์หญิงหน่อยสิ
ได้ยังไงกันองค์หญิงถูกฮ่องเต้กักบริเวณไว้ใครจะกล้าไปตำหนักเจียนหมิงพบกับนางเล่าพูดแบบนี้หาเรื่องให้ข้าแท้ๆเลย
ข้า
นี่พี่สีเชี่ยกลับไปเถอะข้าจะดูแลกงกงอ่ะ
สีเชีย
หืม
อีกสองวันเซียวกุยจือจะไปพบองค์หญิงได้พรุ่งนี้เช้าข้าต้องพาเขาออกนอกวัง
ฮะ อืม
ไห่กงกง ท่านจะกลับมาพรุ่งนี้เย็นหรือเปล่าคะ
พวกเราจะไปสองวัน เพื่อซื้อวัตถุดิบที่ใช้ในห้องเสวย
อืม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 
ข้าน้อยทราบแล้ว ให้กงกงกุ้ยกงกงงั้นข้าน้อยขอตัว
พี่สีเชี่ยเดินดีๆนะ อ๋อ ท่านกงกงพรุ่งนี้จะออกนอกวังจริงๆเหรอเนี่ย
ถูกต้อง จะไปเก็บสัมภาระให้เรียบร้อยพรุ่งนี้ออกแต่เช้า
เออได้เลย <laughs> อุ้ยได้ออกนอกวังสักที <laughs> เออมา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 อ่านั่งตรงนี้
อืม
อ๋อ
อืม
กงกงอยากจะกินอะไรเหรอ
มาตั้งหลายครั้งแล้วจะยังจำไม่ได้เหรอเอาแบบเมื่อก่อนก็แล้วกัน
อ้าวแล้วก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนเจ้ากินอะไรไหมเนี่ย นี่กงกงกินอยู่แค่ไม่กี่อย่างไม่รู้สึกเบื่อบ้างเหรอวันนี้ข้าได้เงินมาไม่น้อยเลยนะให้ข้าสั่งอาหารให้ถือว่าเป็นการตอบแทนท่านดีไหมล่ะ
อืมกตัญญูแบบนี้หาได้ยากงั้นก็แล้วแต่เจ้าก็แล้วกัน
อ๋อได้เลย เท่าแก มาดิดิ
อ่ะมาแล้วมาแล้ว <laughs> ท่านทั้งสองต้องการอะไรไม่ทราบนะ
เอาเป็ดปักกิ่งเนื้อหมูกระเทียมหม้อดินยวนยางเนื้อหมูสับปูแล้วก็แกงจืดผักกาดขาวกงกงท่านว่าดีไหม
อืม อืม จดไม่ทันเลย อ๋อได้ครับเดี๋ยวจัดให้แป๊บหนึ่งนะ
เออดีดี
เอาละไปได้ละ
อ๋อนายท่านรอสักครู่เดี๋ยวมาจัดเต็ม
อ๋อได้ มากงกงดื่มชาเถอะ
ไปทำเดี๋ยวเนี้ย
เออ เออ ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ ได้ได้ได้ข้าจะไป เออกงกงข้าขอไปชิงช่องก่อนนะ
เออ เจ้าหนูพอออกมาได้ก็ช้ำรัวเชียวนะ ไปเถอะ
ครับเฮ้ย เฮ้ย อ๋อพี่สือปลา
เฮ้ยเสี่ยวป้อ เฮ้ยเสี่ยวป้้อ
<laughs> เย พี่สือปลา
เสี่ยวป้อ ในที่สุดก็เจอเจ้าจนได้ ไหนดูสิ หมุนตัวให้ข้าดูหน่อยสิ
ฮะ นี่เป็นไงบ้าง